ใครที่มีโน้ตบุ๊กเก่าๆนะครับที่ไม่ได้ใช้งานแล้วแบบนี้นะครับอย่าเพิ่งทิ้งนะครับทุกคนเราสามารถเปลี่ยนโน้ตบุ๊กตัวนี้ให้เป็นฮาร์ดดิสก์ external แบบนี้ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันนะครับ โอเคครับสิ่งที่ทุกคนต้องมีนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นกล่องใส่ฮาร์ดดิสก์นะครับกล่องเขาจะเป็นกล่องเปล่านะครับอันนี้ผมซื้อมาประมาณร้อยหนึ่งนะครับ เขาจะมีสาย ยู เอส บี แบบนี้แถมมาให้นะครับทุกคนอันนี้ให้ทุกคนซื้อเตรียมไว้เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นไขควงนะครับอันนี้เอาไว้ไขฝาของโน้ตบุ๊กนะครับเปิดฝาหลังมานะครับโน้ต ฮาร์ดดิสก์จะอยู่บริเวณประมาณตรงนี้นะครับก็แกะออกมานะครับอันนี้ผมแกะมาแล้วขออนุญาตไม่ ขันให้ดูแล้วกันนะครับ ก็ให้ทุกคนขันออกมาแล้วก็ฮาร์ดดิสก์นะครับมาเสียบเข้ากับตัวกล่องตัวนี้ได้เลยนะครับฮาร์ดดิสก์ของโน้ตบุ๊กเก่าของผมนะครับตัวนี้จะอยู่ที่ห้าร้อยจิกนะครับถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับดีกว่าเราปล่อย ไปโดยไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนะครับทุกคน นะครับแล้วก็ใช้ สาย ยู เอส บี นะครับเสียบเข้าไปได้เลย เพียงเท่านี้ทุกคนก็จะได้ฮาร์ดดิสก์ external เอาไว้ใช้กันแล้วนะครับ
สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ที่เป็นประโยชน์แบบนี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ